รู้นะว่ามาม่า3คนนี้ เก่งๆทั้งนั้นเลย แต่ก็จะมีมาม่าเก่งๆที่เวียนเข้าเวียนออกจาก Elimination เป็นว่าเล่นเลย อีกแค่2 EP เท่านั้นเองนะ ที่เราจะเห็นเซ็กซี่มาม่าคนแรกในประเทศไทย ขอถามเลยก็แล้วกัน มาม่า3คนนี้ คิดว่าใครควรที่จะเป็นเซ็กซี่มาม่ามากที่สุด
จัสคิดว่าทุกคนที่อยู่ใน competition ตอนเนี้ย มีความเป็น sexy mama ในตัวเอง มีความ unique มีความ special ในแบบฉบับของตัวเอง เพียงแต่ว่า รูปแบบที่รายการตามหาอันเนี้ยจัสไม่แน่ใจค่ะ น่าจะต้องเป็นอะไรที่มาดามมองเห็นมากกว่าที่จัสมองเห็นค่ะ
และใน3คนที่ยืนอยู่ คิดว่าใครควรจะได้เข้ากลับไปสู้กับเพื่อนๆคนอื่นคะ
จัสไม่รู้ว่าใครควรจะได้กลับเข้าไปนะคะ ทางรายการอาจจะมองได้ดีกว่า แต่ว่าสำหรับจัสจัสคิดว่า มามานกก็ยังอยากที่จะอยู่อ่ะ
งั้นแสดงว่าเราไม่ได้อยากที่จะอยู่ต่อแล้วหรอคะ
อยากอยู่ค่ะ อยากอยู่ค่ะ
มาม่านกค่ะ
ใครควรที่จะอยู่ ใครควรที่จะเป็นเซ็กซี่มาม่า
แล้วก็ พูดลำบากเพราะตอนนี้ทุกคนก็มีคุณสมบัติที่ดี แล้วก็ นกก็มองว่าตัวเองก็สมควรที่จะเป็นเซ็กซี่มาม่าเหมือนกับเพื่อนๆ นกอยากที่จะไฟต่อ
มาม่ายูคะ
ก็ทุกคนเป็นเซ็กซี่มาม่าได้หมด ถ้ารายการอยากได้คนที่พัฒนาตัวเอง ยูคิดว่ายูก็สามารถเป็นเซ็กซี่มาม่าได้ หรือว่าถ้าอยากได้คนที่ ครบ แบบแม่นกที่มีความพยายามแล้วก็ร้องได้เต้นได้หรือมีแบบความห่วงใยผู้อื่น การมองโลกในแง่ดี แม่นกก็เป็นได้ หรือแจ๊สเองก็มีการส่งพลังไปให้คนอื่นได้ดีๆ มันทุกคนมีข้อดีของตัวเองหมดอะค่ะ อยู่ที่ว่ามาดามแล้วทางรายการอยากให้ เป็นคนไหนมากกว่า
ต้องบอกว่าในฐานะที่มาดามเก๋นะคะ ก็มาเป็นครั้งที่2แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเราเห็นพัฒนาการของแต่ละคนเนี่ยชัดเจนมากๆ แต่ เราต้องอย่าลืมว่าเพื่อนๆเราคนรอบข้างเรา เขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนาเหมือนกัน
ก็ยอมรับว่าทั้ง3คนมีการพัฒนา แต่เราก็ยังเห็นทั้ง3คนในห้องนี้ ไม่ต่ำกว่า1ครั้งเช่นเดียวกัน คุณคิดว่าเพื่อนๆอีก2คน ใครที่ขาดการพัฒนามากที่สุดและควรจะออก
ถ้าเรื่องการออกอาจจะ ดูได้จากผลงานทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะชัดเจนประมาณนึงค่ะ
งั้นคุณต้องเลือกค่ะ เพราะว่าเซ็กซี่มาม่ามีคนเดียว
จัสไม่ได้อยากให้ใครออกค่ะ จัสว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของจัสค่ะ
มาม่านกค่ะ
นกก็ไม่สะดวกใจที่จะพูดว่าใครออก เอาเป็นว่านกพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะไฟต่อ นกก็จะทำ100หรือ150หรือ 200
อันนี้ตอบไม่ตรงคำถามนะคะ
ทำไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ถามว่าอยากให้อยู่เพราะอะไรมีความสามารถหรือ ทำไมถึงอยากจะอยู่ต่อตอนนี้ มันเป็นการแข่งขันนะคะ เราไม่ได้มาหาเพื่อน คิดว่าตัวเองหรือเพื่อนควรจะออกมากกว่ากันคะ
นกคิดว่าตัวนกเองควรจะอยู่ค่ะ
แล้วมาม่าแจ๊สกับมาม่ายูใครควรที่จะไม่อยู่ที่นี่คะ ในเมื่อทั้งมาม่าแจ๊สและมาม่านกยังไม่ตอบนะคะ มาม่ายูล่ะคะ
แต่ละคนก็พัฒนาได้พอๆกันเพราะเราก็สลับกันเข้ามาในนี้เนาะ คืออย่างที่บอกค่ะเราเป็นคนที่แข่งขันเรามองเห็นจุดอ่อนหรือว่าจุดแข็งของตัวเองได้ไม่ดีเท่ามาดามค่ะ
จากคำตอบบอกเลยว่ามาดามไม่ได้อะไรเลยจากมาม่าทั้ง3คน ตอบคือไม่ตรงคำถามเลยตอบเอาตัวรอด การที่ตอบคำถามแบบนี้มันไม่ได้ช่วยมาดามเลย เพราะฉะนั้น มาดามจะดูจากการพัฒนา ศักยภาพ และเควสของวันนี้ด้วย
และมาม่าที่ผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่า คือ มาม่านกค่ะ เราได้เห็น การพัฒนาของมาม่านกตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP 11 แล้วนะคะ แต่ยอมรับว่าคราวนี้ ทั้ง Quest และ Sassy ค่อนข้างผิดหวังเลย สู้ต่อไปแล้วพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ อย่าให้ผิดหวังอีก
ขอบคุณมาก
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจแหละดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสครั้งนี้กลับมาอีกใจหนึ่งก็แบบ ใช่เราทำให้เขาผิดหวังนิดนึงเนาะ แต่ก็สัญญาจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกค่ะจะทำให้เกินความคาดหวังเลยดีกว่า
มันคือการแข่งขันนะคะ และมาม่าที่ไม่ผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่าคือ มาม่ายูค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเราว่ากันตามผลงานนะคะ ว่ามาม่ายูเองเนี่ยก็เข้ามาในห้อง Eliminate หลายครั้งแล้ว แล้วก็ ทำผลงานได้ขึ้นเป็นที่ top เนี่ยถือว่าน้อยที่สุด
มาดามเห็นการพัฒนาในตัวมาม่ายูอย่างก้าวกระโดดนะ จากวันแรกที่เราเจอกัน กับวันนี้มาม่ายูสง่าขึ้น ไอ้แววตากังวลไม่มั่นใจมันหายไปแล้ว และมันทำให้ทุกคนจดจำมาม่ายูแบบที่มาม่ายูเป็นด้วย
EP 11 ก็สุดยอดแล้ว สวยสง่า มั่นใจ ออกไปจากที่นี่แล้ว อย่าหยุดเซ็กซี่นะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณมาดามทุกคนด้วยนะคะ
ยินดีมากๆค่ะยินดีมากๆ
ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP เนี้ยยูคิดว่ายูมีการพัฒนามากๆนะ จาก EP ที่ 4 ที่ยูเข้าห้อง Eliminate และหลังจากนั้นยูไม่เข้าอีกเลย ยูพยายามที่สุดทุกๆ quest เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ยูทำดีที่สุดแล้วยูไม่มานั่งเสียใจอะค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่ยูได้ทำไปแล้ว
ยินดีด้วยค่ะมาม่าแจ๊สคุณผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่าสัปดาห์นี้ค่ะ
ขอบคุณที่
มาม่าแจ๊สพัฒนาขึ้น แต่เชื่อว่า มาม่าแจ๊สจะมีอะไรให้พัฒนายิ่งขึ้นไปใน EP ต่อไป แล้วก็เห็นศักยภาพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของมาม่าแจ๊สนะคะ
ขอบคุณค่ะ จะรู้สึกว่าตัวเองสามารถเป็นไอคอนเป็นเซ็กซี่มาม่าได้แน่นอน เรามาขนาดนี้แล้วนะโหดไปกว่านี้ในอีก2 EP เราก็ต้องสู้แล้วค่ะตอนนี้
เหลือ5คนนะคะตอนนี้ก็รู้สึกสนุก คนอื่นไม่ใช่คู่แข่งค่ะคู่แข่งของดิฉันคือตัวดิฉันเองเพราะว่าเวลาระเบิดศักยภาพแล้วดิฉัน beyond คู่แข่งอะค่ะ
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องเอาอะไรไปแลกด้วยมิเนจะทำเต็มที่ไม่ให้ตัวเองผิดหวังแล้วก็ไม่ให้คนทางบ้านผิดหวังด้วยค่ะ
ตอนนี้เหลือมาม่า5คนสุดท้ายที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
เอาความจริงใจมาสู้ค่ะวันนี้
character ที่เดินปรากฏกายมาคือดูเก๋มาก
มันกดดันนะทุกอย่างมันมีกรอบมีขอบเขต
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกคนในวันนี้นะคะ
ไม่เหมือนออมมาขอบคุณเจ้าของงานเหมือนออมเป็นเจ้าของงานเอง
เอาเลยจ้ะฟาดกันให้จบ
มี top five แล้วแต่วันนี้ ต้องเลือกเพียงแค่3คน
Sexy Mama.